ขาโตผิด
อ่ะบรรยากาศป่าเก่าป่าเดิมพี่น้อง วันนี้กับป่าดอกกระเจียวคือเก่าแล้วครับเน้นดอกกระเจียว ผักหวานอย่าเผาเอาเถอะ <laughs> มากันสองคนกับสาวมุ้ยคือเก่าครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะ มีแต่ดอกงามพี่น้องขอเห็นดอกได้ก็กระสะอ้อนนี่
เห็นอีกแล้วบ่
ยื่นเฝ้าอยู่นี่
<laughs> เอามา
บ่กล้าไปใส่เลยดอกนี่นะ
ฮอกกระจัดเลยครับบ่เว้าหลาย
เฝ้าเอาเลยนี่
เฝ้าออกเฝ้ากลับคือเก่าครับดอกแรกแหกมันเอา
ใครแต่มันบ่แดดเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่แดดบ่แดดมันบดอยู่ งาม ดึงปัด อุ้ยสวยงามเลยครับ
จักงามบ่งามจนเฝ้าเอาดอก
เอาเจ้าใดก็ไปเบิ่งไปชมกันคือเก่าเนาะครับเนาะ
ไปอีกดอกนึง
แต่ละดอก อย่างงามเอาอย่าให้มันขาดเด้อตัวนี้เด้อ
จ้า
เออ
สิบ่ให้ขาดดอกอ้าย
ดึงดีๆ
นั่น
เออโอ้ยังถือว่าขาดอยู่เลยนะ
พยามัน
ผักหวานก็มีแต่ว่าเฮาบ่เน้นผักหวานเนาะ
จ้า
ผักหวานก็กำลังแทง
ผักหวาน
มันถือฝนดิ
ผักหวาน เอาดอกกระเจียวนี่ก่อน ดอกกระเจียวมันเถาเร็วผักหวานมันนานเถา สวยๆจ้า ดอกนี้นะ กำลังโผล่ดิน แต่มันอยู่ในตอเพกมันจากอันนั้นยากเลย จิ้มดินยาก
ดึงใบนี่เอาเนี่ยมันบัง ปึ๊บเออสวย
คือสิบ่หักบ่ขาด
เอออวบดีว่ะ เอาโอ้ตัวนี้ยังงามเลยนี่
นี่ เราต้องเอาตัวนี้ก่อน งามเนาะ หยอดได้ไหม กลางเว้นก็มีกับโก้ให้ห้อง อากาศใหญ่ค่ะพี่น้อง
งามเนาะ
มื้อนี้ไปเอากระตามาเด้อพี่น้องเอาถุงมามื้อนี้ เอาดอกนี้
ปลายมันเสียมันแล้วนี่ โอ้โห อย่างสวย
ดอกนี้ ดอกนี้ใหญ่ เถามาเลย
ข้างมา
โอ้ยดอกเก็บดอกกระเจียวมันนี่โคตรม่วนเลยพี่น้องรัวๆ
งามๆ โอ้ สวยๆ งามๆ
หม่องฝนบ่ฮอดก็บ่ฮอดเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> ดินยังเป็นอันขยะอยู่นี่ นี่ สวยๆ จ้า เออ นี่แหละ อ้าย สวยมาก นี่ ดอกนี้งามครับ นี่ ต้นนี้งาม ตั้งเธอ
อ๋อ
ถ้าหน่อ แหนงมันกำลังออก ขุดเอาเลยหน่อมัน บ่หน่อ เอ้า หา โอ้ย บ่ มันสุดส่ำนี้
สวยๆ สวยๆ คู่แฝด
คู่แฝดเลยจ้า
สีชมพูอ่องต่องเลย งาม นี่ ตัวนี้แฮงสวย ปึ๊ด โอ้โหย
มีแต่น้ำหงเต็ม กำลังสิแตกนี่
โอ้ งามครับ งามเหมือนกันเลย เออ มันออกหลายมื้อแล้วอันนี้เนาะ มันเป็นลักษณะนี้นะ
แม่น
โอ้ เต็มถุงนี่พอเลยมื้อนี้ก็ได้
โอ้ย จะมันมีแต่ดอกแบบนี้เนาะ
โอ้
มีแต่ดอกผู้รู้ทางนี้ งามค่ะ โอ้สามผู้ได้มาหากำลังขึ้นอันน่ะดอกนี่ นี่จ้า สีชมพู สีเหลือง สีแดง อยู่ในดอกเดียวกันจ้า โอ้ยทั้งหากทั้งโคนขึ้นมา นี่ดอก โอ้ยมันขาดครับ ดอกมันกำลังปลูนเอาบ่
ดึงแล้วเอา
ก็สิขุดเอาแล้วมันงาม
เอา
เพราะมันออกดอกแล้วโทษแต่มันบ่ทันเปิด
เออ
แม่นอีหลีออกดอกอีหลีโทษแต่มันบ่ทันขึ้น ถ้ามันขึ้นมามันก็สิบานน่ะนะ ปลูกได้พร้อม ดอก
ปัดโอ้ขามันงามเนาะ ขาใหญ่ยาวครับมา ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง
ดอกมันบกกระดอดอกจ้าอยากกินก้านมัน
ปึ๊ด
ก้านมันอ่อนดี
ขาซ้ำ
เราจะเอาก้านกับผัก <laughs> หัวตีนงัวเลยเลยนี่ สวยๆ เอาแต่ก้านมันนี่แหละ ก็เลยบริจิ้มเลิกเนี่ยจิ้มลงไปมันก็คาโตเลยจ้ะ นี่ตัวนี้สิได้งามเลย
เวลาดึงต้องดึงแต่ใต้มันเลยอย่าไปดึงปลายมันดึงปลายมันค่ะ
สวย
อย่างงาม แต่ละดอกมันจะไซส์นี่งาม ดึงกกมันน่ะ โอ้ยสวยครับ อันงามสวยๆเลย โอ้ ปัด โอ้ยสุดยอด ขาด ถ้าดึงข้างใต้บ่มีปัญหา
ถ้าหน่อที่สองกำลังขึ้นงามแท้ สวย
สวยๆ หลายคักพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาว่าสิพอกันเลยเนาะ
มันหลายอะ
มันหลายนะ
เอามือพอได้กิน ขาดตลอด
เอาบ่งามพี่น้อง บ่เอาก็บ่ได้เนาะ
บ่เอาก็บ่ได้แล้ว มื้ออื่นมันก็บานหมด
นี่ เดี๋ยวจะได้ก็ได้
สามดอกรวดเลย แต่ดอกงาม ดอกนี้ให้งาม โอ้ย ดูมันค่ะ
โอ้ย
ก้านนี่ไหม ดอกขาว พี่น้อง จะมางามเป็นดอกกระเจียวนั่น สวยๆ เลยจ้า
โอ้
หม่องเดียวจ้ะพี่น้อง
โอ้ เป็นจั่งใดเนาะ อลังการงานสร้างอยู่เลยพี่น้อง
ได้หลายคักมื้อนี้กะ
เออ เอา
อ่อนคัก หันก็ยังเก็บบ่หมดเลยพี่น้องเอ้ย ยังหลายคัก
สรุปผลงานมื้อนี้ให้เบิ่ง จ้า เรียงมันงามๆ ก่อน ผลงานของมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ผลงานของมื้อนี้ครับผม เรียงแล้วก็งามๆ เนาะ
แม่น
เบิ่งนี่ แต่ละดอก
แต่ดอกสวยๆ
เออ สุดยอด งามงามพี่น้องเอ้ย มันกำลังขึ้น แต่ว่าดอกใดที่มันบานแล้วก็แสดงว่ามันออกหลายมื้อเลยเนาะ
จ้า
เออ เฮาได้คัดเอาเลือกเอา สุดยอดงามๆ ครับ เป็นได้เมื่อยบ่มื้อนี้ฮะๆ
ก็เมื่อยหน่อย
เมื่อยหน่อยๆ เห็นดอกกระเจียวแล้ว
แต่ว่าเห็นดอกกระเจียวก็เซาเมื่อยแล้ว
คักเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ เก็บม่วนพร้อม
ลกเอา ลกเอาเลย
เบิ่งละสี่ห้าดอก
โอ้ย งามๆ เลย เอา มื้อนี้ก็ส่ำนี้ครับ มื้อใหม่ว่ากันใหม่คือเก่า มื้ออื่น มื้อฮือ จักมื้อใดละ หาพี่น้องมา พี่น้องมาก็สิพาพี่น้องมาเนาะ
จ้า
เอา มื้อนี้ก็ส่ำนี้ครับ
สวัสดีค่ะ กลับบ้าน
งามเนาะ
จ้า